สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวทูนเห็น ผักผลไม้อบกรอบสิบชนิด ในผ่านออนไลน์เข้าค่ายกัน น่าสนใจอยู่นะครับ ลองเบิ่งนะครับ ว่ามีหยังแด่ อย่างแรกนะครับ กล้วยแผ่นอบกรอบ อันที่สองขนุนหรือบักมี่อบกรอบ สามมันฝรั่งอบกรอบ สี่พุทราจีนอบกรอบ ห้ามันม่วงอบกรอบ หกมันเหลืองอบกรอบ เจ็ดแรดิชม่วง หรือว่าหัวไชเท้าแดง อบอบกรอบคือกัน แปดแรดิชเขียว หรือว่าหัวไชเท้าสีเขียว เก้าแครอทอบกรอบ สิบกระเจี๊ยบบักเขือเละเฮานะ อบกรอบ อบกรอบได้เบิดอ่ะ เดี๋ยวนี้เป็นอันนี้น่าจะเป็นสินค้านำเข้า แต่บ่แน่ใจว่า ประโยชน์ของผักผลไม้อีเทาผักผลไม้สดๆบ่นะครับ แต่ว่าถ้าลูกหลานท่านใดที่ว่าบ่บ่มักผักผลไม้นะ ลองเอาผักผลไม้อบกรอบไปให้ลูกหลานกิน ให้ลูกหลานได้ซึมซับที่ได้มักกินผักผลไม้กันนะครับ ลองดูนะครับ ผักกรอบ เขาว่ากรอบแซ่บหอมกรอบ กินเท่าใดก็บ่เบื่อแซ่บบ่เลี่ยน อย่าให้เด็กๆ หรือว่าผู้ใหญ่บางคนที่บ่มักผัก ตกหลุมรักผักผลไม้ ลองเบิ่งนะครับ ผักผลไม้อบกรอบสิบชนิด ในอนาคตอาจจะมีหลายชนิดมากกว่านี้ แต่คุณประโยชน์บ่แน่ใจว่าอีเท่าผักสดๆผลไม้สดๆบ่ อันนี้ก็คือของแปลกใหม่นะครับ ที่เขาขายทางออนไลน์กันนะครับ ลองซื้อไปให้ลูกหลานกินเบิงเพื่อลูกหลานที่ได้มักผักผลไม้กันนะครับ คลิปนี้ก็ขอ นำเสนอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ